เอาละครับมาถึงสกู๊ปต่อไปนะครับเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของสัญญาที่มีมูลค่ามหาศาลของคู่ร้างประจำวงการฮอลลีวูดครับสำหรับวันนี้เป็นตอนต่อนะครับแต่ว่าเป็นสัญญาระหว่างคู่รักซึ่งยังครองรักกันดีอยู่มีคู่ไหนบ้างมีมูลค่าเท่าไหร่เชิญขยายเลยครับ
ก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอสัญญามูลค่ามหาศาลของคู่รักแห่งวงการฮอลลีวูดที่เขาทำไว้ก่อนแต่งงานกันไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะพาไปดูสัญญาของคู่รักที่ยังรักกันดีในตอนนี้กันบ้างค่ะ ต้องบอกว่ายิ่งอยู่นานมูลค่านั้นยิ่งไม่ธรรมดา อย่างคู่รักซุปตาร์วงการเพลงบิยองเซ่และเจซีที่ทำสัญญาระบุเอาไว้ว่าบิยองเซ่จะได้รับเงินปีละหนึ่งล้านเหรียญดอลลาร์ในทุกปีที่ใช้ชีวิตสมรสร่วมกัน โดยได้มากที่สุดคือ สิบห้า ปี และมีโบนัสจำนวน ห้า ล้านเหรียญ หากบิยองเซ่ท้องในแต่ละครั้งอีกด้วยเอ่อมี ห้าหก คนก็คุ้มนะจ๊ะบิยองเซ่
Um, bitch.
ต่อกันด้วยแรปเปอร์สุดเก๋าคานเยเวสที่เมื่อกลางปีเขาเพิ่งแต่งงานและมีลูกกับคิมคาเดเชียนไป แม้ฝ่ายชายจะรักรักและให้อิสระในการจัดการทรัพย์สินของเขากับฝ่ายหญิงมากแค่ไหน แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจทำสัญญาค่ะ ซึ่งสัญญาก็มีรายละเอียดว่าหนุ่มคนนี้จะให้เงินกับคิมทุกปี ปีละหนึ่งล้านเหรียญตราบที่เขาใช้ชีวิตร่วมกัน โดยตั้งไว้มากที่สุดคือ สิบ ล้านเหรียญค่ะ และแมนชั่นสุดหรูในเบลแอร์ก็ยังตกเป็นของคิม ซึ่งคานเยเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ส่วนเครื่องเพชรและของขวัญทั้งหมดที่ฝ่ายหญิงได้รับจากคานเยก็ไม่ต้องคืนสักชิ้นนะจ๊ะ และเงินทั้งหมดที่คิมหามาได้ คานเยก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวแม้แต่นิดเดียว รวมถึงประกันชีวิตของคานเยที่มีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านเหรียญ ผู้รับผลประโยชน์ก็จะเป็นคิมคาเดเชียนไปตลอดชีวิต แม้ว่าทั้งคู่จะหย่ากันแล้วก็ตาม โอ้แม่เจ้า มีแต่ได้กับได้ค่ะ ทำหรือไม่ทำสัญญาก็ได้นะจ๊ะอย่างเงี้ย ฝ่ายชายเขายอมทุกอย่างขนาดเนี้ย น่าอิจฉาคิมคาเดเชียนจริงๆนะคะคุณผู้ชม
Make it to Christmas.
อีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่าฝ่ายชายอยู่ในโอวาทและก็ต้องเป็นคู่ของจัสตินทิมเบอร์เลกและเจสสิก้าเบลค่ะ ที่บอกว่าอยู่ในโอวาทก็เพราะก่อนแต่งงานสาวเจสสิก้าเขาทำสัญญาเพื่อเป็นการเตือนจัสตินให้ทำตัวดีๆ ซึ่งในสัญญานี้ก็มีระบุไว้ว่าหากจัสตินนอกใจเจสสิก้าจนนำพาไปสู่การหย่าร้าง เจสสิก้าจะได้รับเงินไม่น้อยกว่า ห้าแสน เหรียญแถมในสัญญายังระบุอีกว่าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกจับได้ว่านอกใจ ฝ่ายที่ถูกนอกใจจะได้รับเงินปลอบขวัญจำนวนหนึ่งจากผู้ที่เป็นฝ่ายนอกใจอีกด้วยค่ะแหมไม่บอกจำนวนซะด้วย น่ากลัวนะคะเนี่ย นอกจากนี้ยังมีสัญญาที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่แหล่งข่าวคนสนิทเขาแอบมาบอกว่า หากจัสตินประพฤติตัวเป็นสามีที่ดี ไม่ทำผิดให้ฝ่ายหญิงต้องรำคาญใจ ในระยะเวลาที่เธอเห็นสมควร สาวเจสสิก้าจะยอมมีลูกกับเขา เพราะฝ่ายหญิงกลัวว่าหากตั้งท้องแล้วรูปร่างเปลี่ยนไปไม่เป๊ะเหมือนเดิม จัสตินก็จะนอกใจเธอไปหาหญิงอื่น แต่เอ๊ะสงสัยว่าช่วงที่ผ่านมาจัสตินจะทำตัวดีดีค่ะ เพราะหนุ่มคนนี้กำลังจะเตรียมตัวเป็นคุณพ่อมือใหม่ในเร็วๆนี้แล้วล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างนิโคลคิดแมนที่หลังจากไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ครั้งแรกกับทอมครูซแต่เธอก็ถือว่าโชคดีที่มาเจอคีธเออร์เบิร์นะคะ เพราะดูเหมือนว่ารักครั้งนี้เธอจะโอเค happy มากมากค่ะ และแม้ว่าทั้งคู่จะรักกันมาก โดยไม่สนสัญญาแต่งงานอะไรทั้งนั้น แต่ฝ่ายทนายของนิโคลก็ไม่ยอมจ้ะ ด้วยเหตุว่าทรัพย์สินของนิโคลน่ะต้องได้รับการปกป้อง ว้าว เธอไปหาทนายจากไหนคะเนี่ยทำงานได้ดีเชียวอะอะทรัพย์สินมันก็เยอะขนาดนี้ ฝ่ายคีธก็เข้าใจและเต็มใจที่จะทำค่ะ ซึ่งในสัญญานั้นมีข้อตกลงกันไว้ว่า คีธจะได้รับเงินจำนวน หกแสนสี่หมื่น เหรียญในทุกปี หากคีธไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก ในระหว่างที่ทั้งสองยังคงแต่งงานกัน แต่หากคีธกลับไปเสพยาอีก ก็จะไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว ก็นะ คนเคยมีประวัติอะค่ะ ก็ต้องมีการป้องกันเอาไว้บ้าง แต่ยังไม่หมดนะคะ เพราะในสัญญายังระบุอีกว่า ถ้าทั้งสองมีลูกด้วยกัน ทั้งคู่จะมีสิทธิในการเลี้ยงดูบุตรร่วมกัน แต่คีธห้ามนำเด็กๆออกไปนอกประเทศ ที่นิโคลพำนักอยู่ในขณะนั้น บ้านนี้ดูฝ่ายหญิงจะเป็นใหญ่นะคะคุณผู้ชม ดูแล้วก็อิจฉาอิจฉาพวกคู่รักฮอลลีวูดยกกำลังสองนะคะ เพราะนอกจากจะรักกันหวานชื่นแล้ว แต่ละคู่เขาก็ทุ่มมูลค่าทางการเงินอันมหาศาลให้กันอีกด้วย ไม่รู้ว่าทำบุญมาด้วยอะไรนะคะเนี่ย
<laughs> นะว่าเป็นเรื่องนานาจิตตังนะครับของแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นผมแล้วก็ถ้าเกิดต้องทำสัญญาแล้วก็มีเรื่องของสตางค์สเติงหรือว่าข้อปฏิบัติตัวอะไรมากมายที่มาเกี่ยวข้องแล้วก็บังคับเนี่ยคงจะอึดอัดพิลึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีจำนวนเงินที่มากพอแล้วก็ไม่แน่ครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะมาขยายกับคำว่า Net Idol ครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ